มินจี มันเป็นแบบนั้นมาตั้งแต่แรก ฉันมักจะทำแต่เรื่องที่ทำให้เสียใจ และนั่นมันคือราคาที่ฉันต้องจ่าย ฉันไม่น่าพาเธอมาข้องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลย ตัวฉันเองรู้ดีกว่าใครๆ มันเป็นแบบนั้นมาตลอดตั้งแต่แรก ผู้คนมักจะเข้าหาฉันโดยตัดสินฉันจากภายนอก แต่หลังจากที่รู้ตัวตนที่แท้จริงของฉัน คนผู้นั้นจะด่าและสาปแช่งฉัน บางคนบอกว่าฉันมักจะน่ากลัวบ้างล่ะ ตัวซวยบ้างล่ะ จนฉันเริ่มรำคาญคนพวกนั้น สิ่งที่ฉันต้องการก็แค่การเรียนให้จบภายใน3 ปี อย่างไม่มีเรื่องมีราวอะไร
สวัสดีค่ะยูนาวันนี้มาช้าจังเลยนะ
ช่วงเวลาที่ฉันปล่อยตัวเองให้เข้าใกล้เธอ มันช่างล้มเหลวหวัดดีรอยยิ้มของเธอช่างสดใส
กำลังฟังอะไรอยู่เหรอ
ทำไมต้องเป็นเธอด้วยนะ
เพลงเพราะจัง ฉันขอฟังต่อได้ไหม
อืม ได้สิ เป็นรอยยิ้มที่สดใสมากจริงๆ ฉันควรจะหาข้ออ้างสักทีสิ แต่เธอเป็นคนที่ฉันอดไม่ได้ที่จะชอบ ฉันไม่สามารถต้านทานได้เลยเวลาเธอมองฉันแบบนั้น
ว่าไหมล่ะ ฉันคิดถูกใช่ไหม ใครๆก็บอกว่าเธอน่ารักไม่เบาเลยนะ ต้องชอบเธอแน่ๆ ฮะ แล้วเธอล่ะไม่คิดงั้นหรอไง
รอยยิ้มเวลาที่เธอกำลังพูดแบบนั้นมันก็ดูน่ารักดีเหมือนกัน ฉันไม่สนใจหรอก
เธอพลาดไปแล้วหรือไง เพราะอะไร ทำไมถึงไม่สนใจล่ะนั่นน่ะ จริงๆ แล้วฉันมีคนที่ชอบอยู่แล้วล่ะ เขาสูงมากด้วยนะ
ริมฝีปากของเธอเอาแต่ขยับไม่หยุดเลย ไว้คุยที่หลังเธอ ฉันเกลียดการเป็นคนโลภชะมัด เพราะว่ามัน จะทำให้ฉันต้องทำสิ่งที่ฉันต้องเสียใจลงไป ฉันเริ่มทำลายทุกคนที่ไม่ใช่ฉันเพื่อที่ฉันจะได้ไม่เจ็บปวด